นี่ทุกคนตั๊กแตนเขียว งูบ่ทุกคนไล่นะ สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้เรา เรานอนหน้าทุกคนไหมนะ เดี๋ยวเราจะไปหาก้านตั๊กแตนมากินกินแรงทุกคนนะ ตั๊กแตนเรา เห็นอยู่แถวเดียวกันนะทุกคน เดี๋ยวจะตายด้วยนะว่าว่ามันได้ไหม เอาก้านเสื้อกระป๋องนะมันเสื้อเขานะ เขาได้สามสี่ตัวทุกคนนะ มันจะอยู่แบบนี้ทุกคน มันอยู่แบบว่า หญ้าขิวแถวเดินนะทุกคนนะ มันจับอยู่ตามยอดมันทุกคนบางทีก็ มีน้ำเงามันเนาะ นี่นี่ นี่อยู่กันนะทุกคนนะ นี่ทุกคนนี่ตั๊กแตนตั๊กแตนเขียวทุกคนนะ อืม บอลเสื้อเอากับเขียนทุกคน เขียนที่แอวนะ ก่อนเสื้อกระป๋องด้วยนะกระป๋องเอาซื้อ นี่ตัวน้อยคนเดียว มันตัวใหญ่นะคนอืม อึบ จ้าปรับปรับปรับ มันอยู่ก่อนเอาหวายทุกคนนะ นี่นะ ตั๊กแตนเขียวทุกคนเลย ตั๊กแตนเขียวตัวใหญ่เลยนะ เห็นเห็นลายเต็มนะคนในคืนนี้นะ มันถือว่าเห็นลายเต็มนะ นี่ทุกคนนี่ ตัวนี้นี่ ปีน่าจะโป้งนะทุกคนนะ กระปาดทุกคนเลย กระปาดน้อย เดินนี้ นี่คนนี้ นี่ทุกคนตั๊กแตนเขียว ตั๊กแตนเขียวชื่อว่าสิเห็นลายน้อยๆนะ นี่กระป๋องเอากระป๋องแต้งเลย มาตั้งด้วยนี่ เขียนชื่อแอลนั่นบนเสื้อกัน เขตทุกคนเลย เขตจะเขตของทุกคนจะซื้อ เสียงมัน ที่นายก็ฮ้องใส่แต้ว ตั้งเสียงขีดเสียงที่นายฮ้องทุกคนเลย บรรยากาศดีขนาดตอนนี้ เดินเถอะเพิ่งทุกคนเลยเดินหุ้งอยู่นะ นี่ทุกคน สองตัวทุกคนเลย ยืนเดียวนี่ตั๊กแตนเคี้ยวทั้งหมดทุกคนเลย งูทุกคนงูงูทุกคน งูทุกคนเลย งูทุกคนเลยไล่นะ เป็นตาย่านแน่ทุกคนเลย มันอยู่คือน้ำนะ น้ำนองนะทุกคนนองอยู่คือนะ นองกลางทาง และนี่ก็คืองู พอไล่ๆทุกคนเลย งูที่เราเป็นตาย่านเติมนะ เขาจะไปยุ่งยุ่งมันก็ การตะกะแตนโต้นะนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ตั๊กแตนมา น่าสิพ่อโคแล้วนะทุกคนนะ ถึงเราสิเมื่อโคตั๊กแตนนั้นตอนนี้นะ ห้องเลาะมือแต่เลาะทุกคนไม่แข็งตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาโคเลยทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราสิใส่ตั๊กแตนนะนะ ในเราเจ้าทุกคนเลยน่าสิ พ่อกินนะ วิธีใช้ทุกคนนะเราสิแบบว่า เด็ดปีบนอกนะทุกคนแล้วก็ เอาคีบนอกนะ โอเคทุกคน พอใส่แล้วนะเราสิเอาไปโค้แล้วก็ไปนะ โอเคทุกคน เจอแป้งโน่ทุกคน แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราสิไปค้างกัน อู้กระดองมันทุกคนนะ เอาซื้อแล้วมันกระดองมาแต่ว่า เฮาเด็ดกาวมานะทุกคนตีมัน ติ่งได้อยู่ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้โคสุกแล้วนะ เดี๋ยวชิมกันว่ามันแซ่บบ่ อืม อุ้ย แซ่บมาก อืมเข้าทุกคน มาทุกคนกินข้าวแรงกัน แก้วก็ แก้วเลยเว้นเลยนะ อืม โอ้ตั๊กแตนไม่ได้กินเพิ่มเลย ครั้งแรกของปีด้วยนะปีนี้ยังได้กินเท่าเดียวแล้ว ตั๊กแตนเหี่ยว มันเป็นสีเหลืองเลยนะเพราะชุดมันสีเหลือง คุยแก้วอะไรด้วยนะ มันเผ็ด แมงม้าเลยนะ มาเขาแมงม้าเนาะ แมงแบบ คอยยาวๆนะ มันเป็นตั๊กแตนนะ ทำให้เขาทั้ง โอเคทุกคน เราได้กินข้าวแล้วนะทุกคน อิ่มแล้วกันนะตั๊กแตนเลยนะนี่นะทุกคน เทศก็ฮ้องนะอย่างเงี้ย เขาอยู่ข้างนอกคนเทศไม่ฮ้องแบบ ฮ้องหลายนะทุกคนนะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ทุกคนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่